สวัสดีครับพี่น้อง นี่คือเหรียญ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่สมบูรณ์สวยงามมากๆนะพี่น้องที่รักครับ <coughs> เหรียญจอบใหญ่แล้วถ้าพิจารณาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าแบ่งกันง่ายๆนะครับ ก็จะแบ่งเป็นแค่2บล็อกแม่พิมพ์นะครับ โดยการแบ่งนี่ครับตามชายจีวรนี้ องค์นี้จะเป็นชายจีวรเส้นสุดท้ายเนี่ยแตกออกเป็น สองเส้นก็จะเรียกว่าชายจีวร2เส้นนะครับ เป็นแบบ2เส้นนะครับ แต่อีกองค์หนึ่งก็จะไม่มีนะครับ ไม่มีก็จะเป็นเส้นเดียว ข้อแตกต่างก็คือว่าถ้า2เส้นนี้จะมีเส้นแตกบริเวณนี้เห็นไหมครับ จะมีเส้นแตก เดี๋ยวจะนั้นลงกล้องให้ดู นะครับ จะมีเส้นแตกตรงนี้ที่คมมากนะครับ แล้วก็ลักษณะของ เรียกว่าขอบ ที่เบนเข้ามาหาที่ขาซ้ายนี่ครับ ก็สำคัญเป็นเอกลักษณ์นะครับ แล้วลักษณะของหน้าอกนะและลักษณะของศีรษะนะครับ ก็จะ แตกต่างจากที่เป็นชายเดียวนะครับ ต้องจดจำนะครับเป็นเอกลักษณ์ร่องต่างๆจะลึกมาก เม็ดไข่ปลาจะกลมพี่น้องที่รักครับ <coughs> จะกลมนะครับ ลักษณะของเนี่ยร่องนี้แล้วก็เม็ดนี้นะต้องเป็นธรรมชาตินะพี่น้องที่รักนี่ครับ เนื้อจะออกเป็นเขียวอมเหลืองนะครับ ตรงห่วงนี้ก็ต้องเป็นธรรมชาตินะครับ ปากปิ้งจะต้องไม่เหมือนกันเลยแม้แต่องค์เดียวนะครับ ลักษณะด้านหลังนะครับ จะเป็นลักษณะเนื้อแน่นอนเขียวอมเหลือง แต่ก็จะมีลักษณะที่เราส่องไปก็จะมีลักษณะของ แร่เม็ดแร่นะครับ หรือว่าดินเบ้าเนี่ยเข้ามาแทรกอยู่ในผิวของพระนะครับ ที่เป็นการหล่อธรรมชาติพี่น้องที่รักครับ นี่ครับสวยงามเดี๋ยวมาลองกล้องกันดูเราจะเห็นความชัดความสวย นี่ครับ นี่ครับใบหน้าต้องจดจำ นะคล้ายๆสมเด็จโตนะครับ หน้าผากจะเถิกหรือว่าหน้าผากแบนนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับพิมพ์หนึ่งชายเนี่ยอันนี้จะหน้าผากกลมกว่าเล็กน้อยนะครับ ร่องข้างๆจะลึกมากนะครับร่องลึกมากเห็นไหมครับร่องหูสองข้างจะลึกมากๆพี่น้องครับ แล้วก็จะมีตำหนิเห็นไหมครับนี่ครับเส้นแตกตรงขอบสังกตินี่ครับเห็นไหมครับตรงร่องนี่ครับเส้นแตก นี่ครับคำว่าสองชายมาจากตรงนี้นี่ครับ นี่ครับนี่เส้นสุดท้ายสองชาย นี่ครับลักษณะของ ขอบที่เบนเข้าไปเห็นไหมครับ จะเป็นเอกลักษณ์เราต้องจดจำนะครับ ที่เบนเข้าไปนี่ เม็ดไข่ปลาจะกลมเห็นไหมครับ ค่อนข้างกลมเนี่ยกลมสวยคลิกเลยแต่ละเม็ดสวยมากๆนะครับ เนื้อในจะต้องเป็นเขียวอมเหลืองนะครับ เขียวอมเหลือง นี่ครับ ปากปิ้งเป็นธรรมชาติมากนะครับ ปากปิ้งจะต้องสวยงามเป็นธรรมชาติ นี่เห็นไหมครับชัดๆเลยปากปิ้งเห็นไหมครับ สวยงามลักษณะของนี่ครับ เม็ด แร่เม็ดกรวดเม็ดทรายฝังเข้าไปในเนื้อพระสำคัญมากพี่น้องที่รัก นี่คือจอบใหญ่นะครับ องค์ที่สวยมากที่สุดองค์หนึ่งครับผม